สำหรับวิธีการใช้คาถา ใช้เสกแป้งผัดหน้า หรือเสกใส่ฝ่ามือลูบหน้า เสยผม ระลึกถึงครูบาอาจารย์เจ้าของวิชา และคนที่เราปรารถนาที่ต้องการ เฉพาะเจาะจงคนที่เราต้องการ ตามปรารถนาของเรา หรือตลอดจนฝูงชนทั่วไปไม่เฉพาะเจาะจงเป็นผู้ใดโดยเฉพาะ เห็นผลมามากแล้วศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักแล โปรดนำไปใช้ในทางที่ถูกที่ควรอย่างมีสติ ยึดมั่นในคุณธรรม และความรับผิดชอบชั่วดี เพื่อความสุขความเจริญของตัวท่านและครอบครัวด้วยเถิด คาถาว่าดังนี้ ณชื่น โมชม พุทธมหานิยม ถาให้ยินดี ยะให้ประเสริฐเลิศไกร ณจับจิต โมจับใจ พุทธรักใคร่ ทาบุรุษมนุษย์ทั้งหลาย อยู่ในชมพู ยะเห็นกูก็รัก จนยาวะชีวัง ปิยังมะมะ